งูเด้องูเด้ออย่าพากันไปไกลงู มาอีกแล้วงูมาอีกแล้ว
เอาไปถัง ไปล่ะ
อ้าพ่ออ่ะพ่อขึ้น <laughs> ภูผา มาเลย เปียกขี้ตมแล้วเห็นไหม
เฮ้ย มีสองตัว
มึงเขาไปไปบังงูไปบังงู ให้งู ให้งู
บ้านนอนสามแสนวุ่นวาย
หุ่นงูนั่นงูนั่นงู
เอาหัวมาใส่ดีๆจับไปจับหางมันบ่อยหางดอกจับมันยกขึ้น เออ เออนั่นจับนั่น
จะหูย่านี่ยัง
จับหอยนั่นมันหอย
นี่ได้เอียนได้
โอ้โผขึ้นมาลูกขึ้นมา
อะไรครับ เอียน
ภูผา ภูผา
ปะเป้ปะเป้ แอคชั่นหน่อย